สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับจะเห็นเตาแก๊สนะครับของผมมัน พังขนาดนี้เลยนะครับผม อ่าซึ่งตอนแรกมันก็ เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่ารังมันผุนะครับ แม่บ้านนะครับใช้งานแล้วก็มันดังพึบๆพับๆนะครับคือมัน แบบว่าสนิมมันกินหมดแล้วครับเนี่ย สึกไปหมดเลย แม่บ้านบอกว่ามาซ่อมให้หน่อยพอผมรื้อออกมาโอ้โห คือพอดึงออกมาเท่านั้นนะครับมันพังไปขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย คือมันกรอบยุ่ยไปหมดเลยนะครับซึ่งแบบว่ามันใช้งานมา นานมากแล้วนะครับ แล้วให้ผมซ่อมเนี่ยผมจะซ่อมยังไงครับท่านผู้ชม อ่า เขาก็ต้องใช้งานด้วยนะครับซึ่งยังไม่ได้ไปซื้อหาซื้อของนะครับเดี๋ยวเราจะ ผมจะมาทำการทดลอง ดี ไอ วาย นะครับ ดูซิว่ามันจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะทำยังไงนะครับให้มันใช้งานได้ก็เดี๋ยวมา ลุ้นกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับพ่องพ่อบ้านยุคใหม่กันก่อนนะครับซึ่งงาน ดี ไอ วาย ชิ้นนี้นะครับอาจจะสำเร็จนะครับหรือไม่สำเร็จนะครับถ้าเกิดว่ามันสำเร็จนะครับผมก็จะทำการลงคลิปวิดีโอนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมึงไปซื้อใหม่ไม่ดีกว่าเหรออ่ะมันซื้อใหม่นะมันซื้อใหม่แน่นอนนะครับแต่ว่า งานเฉพาะหน้านะครับมันต้องแก้ไขไปก่อนนะครับ ก็ นี่เลยครับ ผมได้ไปทำการ หา กระป๋องนมนะครับมาแบบนี้เลย แล้วมาทำการเจาะรู เพื่อที่จะเอาไปครอบแทนไอตัวรังผึ้งนะครับตัวนู้นนะครับที่มันได้สูญเสียไปนะครับ การใช้งานนะครับมันอาจจะ ไม่ดีเท่าของเดิมนะครับแต่ ผมก็จะมาทดลองดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าตัวนี้ อาจจะใช้งานทดแทนได้อีกสักพักหนึ่งนะครับก็นำกระป๋องนมนะครับไปตัดประมาณนี้แล้วก็เจาะรู เพื่อที่จะใส่ ท่อ ครอบแป๊บตัวนี้เป็น ตัวแก๊สนะครับที่จะ วิ่งมาทางนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะทำการเก็บทำความสะอาดไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันใช้งานมานานมากครับจะมีเศษ สนงสนิมนะครับที่มันผุก่อนนะครับตกลงไปในนี้เต็มเลย ก็เก็บเอาออกมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ทำการเก็บทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ภายในตัวของมันนะครับก็จะมี ตัวตะแกรงนะครับกันแก๊สนะครับให้กระจายตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ อ่ามันก็จะตั้งอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้มันได้ทำการหักไปแล้ว ก็เอากระป๋องนะครับมาตัดเหมือนเดิม เดี๋ยวมาใส่แทนไว้ ก็เอากระป๋องมาทำการลองครอบนะครับ เดี๋ยวลองจุดไฟนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับมันก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่า ไอตัว ไฟข้างล่างน่าจะออกแรงเกินไปนะครับเราก็ปรับช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีรังผึ้งนะครับ ทดลองเอาหม้อใส่นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับก้นหม้อไม่ไม่ดำนะครับ ดูแล้วน่าจะต้องเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวไฟมันยัง รั่วออกมาด้านข้างนะครับ ต้องหา ฟอยล์ ฟอยล์ไม่มี ฟอยล์ไม่มีก็ต้องใช้เป็น ดินเหนียวนะครับผม ดินเหนียวก็เป็นสูตรโบราณโบราณของเราอยู่แล้วนะครับในการอุด รอยเตานะครับหรือว่าเป็น ปูนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็นปูนดีกว่าเอาปูนมายาเลย นี่นะครับก็ได้ทำการเอาปูนมาเรียบร้อยนะครับไปยาไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ หมวก ก็เดี๋ยวจะทำการเอามาใส่ร่องให้เต็มนะครับ ใส่ปูนให้รอบนะครับ นี่นะครับใส่ให้รอบเลยใส่ แบบนี้ ก็เดี๋ยวเรามาทำการลองจุดเตากันเลยนะครับ นี่เลยครับพอเรา ทำการ เอาปูนนะครับอุดรอบนอกข้างๆแบบนี้นะครับแก๊สของเราก็ ไม่มีเสียงพึบพลับเหมือนเมื่อกี้ด้วยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราลองเอา หม้อนะครับมาต้มน้ำเลยนะครับ นี่เลยครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ไฟนะครับไม่เป็นสีแดงด้วยนะครับดูสิครับหม้อเราก็จะไม่ดำนะครับถ้าไฟไม่แดง ถ้าไฟมันเป็นสีออกม่วงๆเขียวๆแบบนี้นะครับหม้อเราจะไม่ค่อยดำนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับสำหรับ เตาแก๊สนะครับ ดี ไอ วาย นะครับของเรานะครับที่มันผุพังแล้วนะครับเราก็นำเศษกระป๋องนะครับเก่าๆกลับนำมา ดี ไอ วาย นะครับเพื่อที่จะให้ใช้งานใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าซื้อใหม่ดีกว่าไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็ทดลอง ดี ไอ วาย ดูนะครับว่ามันทำใช้งานได้นะครับ ก็ใช้งานไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็มีประโยชน์ต่อท่านแน่นอนนะครับไปเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ